เพื่อนๆดู skill การรับเงินของแม่ค้านะคะ ถ้าเขาเซียนแล้วเนี่ย เวลารับตังค์เขาจะถอดถุงถุงพลาสติกออกนะคะ
ปิดกล้องปิดกล้องก่อนถ้าขายไปก่อนขาย
อ๋อ จะเมา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออขายไปก่อนขายไปก่อน
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เวลารับเงินทอนตังค์เสร็จแล้วก็จะใส่ถุงมือแล้วก็มาทำอีกทีนึงนะคะ
สามสิบค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ราชวิถี สิบสี่ นะคะ ปากซอยราชวิถี สิบสี่ ลิศพาเพื่อนๆมาร้านยันนะค่ะ ร้านนี้นะคะมีสาคูไส้ถั่วข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็ขนมจีบน้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้กำลังปั้นสาคูอยู่ใช่ไหมคะ เป็นไส้ถั่วนะคะเพื่อนๆอ่าโหดูไส้น่ากินมากเลยค่ะ
แล้วก็มีนึ่ง
เป็นถั่วเป็นเม็ดๆนะคะ เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเคี้ยวอร่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่เละนะ อย่างนี้ควรเองไหม
กวนเอง
ควรเองนะคะ ขายยังไงคะ
เออเป็นชุดละสามสิบ
ชุดละสามสิบนะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ตัวนี้หอมนะคะ ร้านนี้หอมมากเลยเพื่อนๆ ขายชุดละสามสิบเหมือนกันไหม
สามสิบทุกอย่างจ้ะ
สามสิบทุกอย่างนะคะ หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ
ค่ะเป็นอย่างเดียวเป็นผสมอย่างเดียวอะไรได้หมด
อ่าผสมกันก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบไก่
ขนมจีบไก่เพื่อนๆหากินยากนะ
ค่ะขนมจีบไก่
เราไม่ค่อยเห็นนะคะโหน่ากินจังเลย สวัสดีค่ะ ลิไม่ได้มานานนะคะป้ามะถามเลยว่าหายไปไหนนาน
อันนี้ตัวไส้ค่ะตัวไส้
เพื่อนๆนี่ฉ่ำๆเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว เจียวเองไหม
ค่ะเจียวเอง
โหร้านนี้ทำเองนะคะเพื่อนๆนี่แล้วสะไอ้นี่เลยกรอบเลยนะคะ
กรอบเลยค่ะแห้งเลยค่ะแห้งใหม่
ใหม่ ใหม่นะคะเนี่ย ผักสะอาดล้างเรียบร้อยมาขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ขายสองโมงค่ะยันห้าโมงเย็น
สองโมงเช้านะคะ
ค่ะปิดห้าโมงค่ะอันนี้วิธีทำข้าวเกรียบปากหม้อ
อ่าทำข้าวเกรียบปากหม้อ ไอ้นี่ข้นๆเลยนะคะเนี่ย
แป้งค่ะแป้ง
แป้งนะคะ
ระหว่างรอทำข้าวเกรียบปากหม้อเราก็จะมีเวลามาปั้นสาคู
ค่ะ แล้วก็ปั้นสาคูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอแป้งสุกแล้วเราก็ใส่ไส้นะคะ
ค่ะใส่ไส้ตรงกลางนะคะ
ก็คือ
แล้วเราก็จะห่อ
ไส้เนี่ยต้องแบบว่ากินกับผักกับอะไรแล้วรสชาติกำลังดีใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเข้ากันเลยพริก
ถั่วนะคะ ถั่วนี่แบบว่าเป็นเนี่ยค่ะ เป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชิ้นอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยจะเคี้ยวอร่อย เพื่อนๆร้านนี้นะคะ ไส้ไส้แห้งนะคะ แล้วก็เป็นเป็นถั่วนะคะ น่ากินมาก ผัดนานไหมคะไส้
ไส้เหรอไส้ผัดทีนึงก็สามชั่วโมงเพราะว่าเราผัดทีนึงเยอะ
ฟูนาน ผัดเยอะนะคะ
ใช่
ไส้สาคูเนี่ยไม่ได้ผัดง่ายๆนะคะ กว่าจะแห้งกว่าจะอะไรนะคะ นานนะคะ น่ากินอ่ะ ขอบคุณค่ะ น้องมีบริการส่งไหม ถ้ามีคนสั่งจัดเบรกอะไรแบบเนี้ย
มีค่ะมีบริการส่ง
อ่า เป็นเราส่งเองหรือว่าเรียกเรียก
เรียกเรียกแก๊ปค่ะ
เรียกแอป อ๋อ มีแก๊ปนะคะเพื่อนเพื่อน
เรียกแก๊ปให้ได้ค่ะ
เรียกแก๊ปให้ได้นะคะ
แล้วก็โรบินฮูดก็มีค่ะเข้าไปในโรบินฮูดได้
พิมพ์คำว่าอะไรคะ
โรบินฮูดนะคะโหลดแอปโรบินฮูดนะคะ
พิมพ์ชื่อร้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยันนะ
พิมพ์กดที่โรบินฮูดพิมพ์ชื่อร้านว่ายันนะสาคูแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเลยค่ะ
ยันนะสาคูนะคะ เพื่อนๆอ่ามีบริการนะคะ แก๊ปนะคะ แล้วเออโรบินฮูดด้วย เรียกสามารถเรียก Delivery ไปส่งให้ได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็พี่รบกวนขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดสี่แปดแปดสองห้าหกแปดหกค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง
ห้าหกแปดหก
ห้า หก แปด หก นะคะ โหอยากทานนะคะเพื่อนๆ เรียกได้นะคะ เรียกบริการ Delivery ได้ หรือว่าจะให้น้องเขาเรียกให้ก็ได้นะคะ อันนี้เริ่มสุกหรือยังเอ่ย
ค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะ
โหเป็นลูกสวยมากเลยนะคะ กลมมาก
อันนี้หนูเบื้อง
ต้องลองแล้ววันนี้
มัสมั่นอันนี้ยำกรอบ ไก่ค่ะ กี่ชุดคะ
ก็คือเขาจะจะจะสุกเนี่ยตอนเอาขึ้นเนี่ยก็คือยังไม่ต้องใส่มากใช่ไหมคะ
เนี่ยจะสุก
เดี๋ยวเขาจะมาใส่ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวพอจะมาใส่ข้างนอก ถ้าพี่กล่องเท่าไหร่คะ
จ้าสามสิบมีสามสิบสี่สิบอันนี้สามสิบใส่กระบอก
น่ากินมากเลยอ่ะ ของพี่เอารวมกันนะคะ แล้วก็กล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่องหนึ่ง น่ากินอ่ะเพื่อนๆ อันนี้น้องขายมานานหรือยังอะคะ
ก็ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีตั้งแต่ยังวัยรุ่นเลยไหมอะ
คือว่าเป็นรุ่นๆมา
เป็นรุ่นๆเลยนะคะ
เนี่ยค่ะหนึ่งชุดสามสิบบาทก็จะเป็นผสมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกนะคะก็จะโรยกระเทียม นี่ค่ะ
ไหนนี่นะคะ ขอพี่ถ่ายรูปนิดนึงนะ จ่อไว้ก็ได้ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็อุ๊ย
แล้วก็ขนมจีบชุดหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
กี่ลูกอะคะชุดนี้
ขนมจีบจะ เก้าลูก
เก้าลูกสามสิบนะคะ โห น่ากินจัง
แล้วก็ใส่กระเทียม
ขอถ่ายนะคะ เพื่อนๆร้านนี้นะคะ อยู่ตรงปากซอยราชวิถี สิบสี่ ตรงร้านมุมยาค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็คือโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ อนุสาวรีย์ชัยค่ะเพื่อนๆ ตรงไปเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ ก็รอบๆก็จะมีร้านป้ามะนะคะ โรตีมัตตบะนะคะ ขนมเบื้องยวนเจ้าอร่อยป้ามะ อันนี้เป็นเจ้าอร่อยเลยนะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ ปังย้วยค่ะ แล้วก็มีโรตีมัตตบะสลัดแขกนะคะ คุ้นๆกันหรือยังคะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านป้าป้อมนะคะ ที่หนึ่งในตำนานนะเนี่ย ขนมบ้าบิ่นนะคะร้านนี้
อร่อยค่ะ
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 อร่อยนะ อร่อยแน่นอนนะคะ ก็มีปั้นสิบด้วย
ใช่ค่ะไส้ปลาไส้ไก่ค่ะ สูตรโบราณเลยค่ะ ค่ะ
อ่า
ชิมได้นะคะ
อ่า เพื่อนๆ มาได้นะคะ ร้านนี้
ชิมได้ค่ะ
อยู่ในบริเวณเดียวกัน แล้วก็มีโจ๊กนะคะ โจ๊ก โจ๊กป้ามาเรียมน่ะ โจ๊ก เป็นโจ๊กไก่นะคะ
คะฝาก ฝากไปชิมด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้า หนูอุดหนุนหน่อยดีกว่านะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอุดหนุนนะ
เชิญเลยค่ะ ฝากไปชิมค่ะ
ป้าจ๋าหนูฝากแป๊บหนึ่ง
จากแขวนไว้หน้าแสนเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า
ข้างในเป็นอะไรเอ่ย ร้าน ร้านอะไรอ่ะ
เตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ๋อ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็น อ่า คนอิสลามนะคะ ไม่ทานหมูนะคะ แวะมาตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆร้านแสน แสนคำข้าวมันไก่นะเพื่อนๆลืมแล้ว แสนคำข้าวมันไก่นะคะ ร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่ด้วยนะ ปั้นได้กลมมากเลยค่ะ แถมเหรอขอบคุณนะคะ <laughs> มีมีมีแบบว่าน้ำเสียงรื่นเริงขึ้นมาทันที <laughs> ได้ของแถม เพื่อนๆคะลิศฝากร้านยันนะนะคะ ยันนะสาคูไส้ถั่วนะคะ เอาไว้ด้วย ตรงข้ามโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ปากซอยราชวิถี สิบสี่ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะป้า ของพี่นะคะ เพื่อนๆดู skill การรับเงินของแม่ค้านะคะ ถ้าเขาเซียนแล้วเนี่ย เวลารับตังค์เขาจะถอดถุงถุงพลาสติกออกนะคะ
ปิดกล้องปิดกล้องก่อนถ้าขายไปก่อนขาย
อ๋อ จะเมา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออขายไปก่อนขายไปก่อน
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เวลารับเงินทอนตังค์เสร็จแล้วก็จะใส่ถุงมือแล้วก็มาทำอีกทีนึงนะคะ